สังสารวัฏไม่ได้มีจุดเริ่มต้น สังสารวัฏคือวงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ที่หมุนวนไม่รู้จักสิ้นสุด หลายคนอาจนึกถึงเพียงภาพการตายแล้วเกิดใหม่ แต่แท้จริงแล้ว สังสารวัฏคือวงจรของความยึดมั่น ความปรุงแต่ง และความไม่รู้ ที่หมุนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ภายในจิตใจของเรา พระพุทธองค์ตรัสว่า อนันตกัป อนามตโกติ คือหากจะนับหาต้นกำเนิดของสังสารวัฏก็ไม่สามารถทราบได้ เพราะตราบใดที่ยังมีความไม่รู้ ความอยาก และการยึดมั่น การเวียนว่ายก็ยังดำเนินต่อไป ลองคิดดู หากย้อนถามว่าชาติแรกของเราคือชาติไหน เราเคยเกิดเป็นอะไร เคยอยู่ในภพภูมิใดมาก่อนหรือไม่ เราไม่สามารถตอบได้เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมสังสารวัฏไม่มีจุดเริ่มต้น แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่การตามหาจุดเริ่มต้น แต่คือการถามว่าเราจะหยุดวงจรนี้ได้อย่างไร การหยุดนี้ไม่ใช่การวิ่งหนี แต่คือการดับเหตุแห่งทุกข์ ดับความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น และการปรุงแต่งที่คอยผลักให้เราต้องเกิด ต้องมี ต้องเป็น เหมือนน้ำในมหาสมุทร หากถามว่าหยดน้ำแรก เริ่มต้นจากตรงไหน ไม่มีใครตอบได้ ทุกลำธาร ฝน และแม่น้ำ ต่างไหลรวมสู่มหาสมุทร สังสารวัฏก็เช่นกัน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ขณะที่เรายังหายใจอยู่ เราเป็นหนึ่งในหยดน้ำที่กำลังไหลวนนี้ เราจะปล่อยให้ตัวเองหมุนวนต่อไป หรือจะเรียนรู้ที่จะหยุดวงจรแห่งการเวียนว่ายนี้ พระพุทธองค์ชี้ว่า การดับสังสารวัฏไม่ได้อยู่ที่การวิ่งหนี แต่คือการรู้แจ้งอริยสัจสี่ รู้เหตุแห่งทุกข์ และดับเหตุแห่งทุกข์นั้นลง ทุกข์เกิดจากความจริงที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ความไม่สมหวัง ทุกสิ่งล้วนยืนยันว่า เรากำลังติดอยู่ในวงจรนี้ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ที่เกิดจากตัณหา ความอยาก และความยึดมั่น นิโรธคือความดับทุกข์ คือการหยุดหมุนของวงล้อ มรรคคือหนทางออกจากสังสารวัฏ อริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลางที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ การเกิดดับในจิตชั่วขณะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า สังสารวัฏไม่มีจุดเริ่มต้น การเกิดและการตายไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ร่างกาย แต่เกิดขึ้นในใจเราในทุกขณะ ลองสังเกตตัวเอง ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นในใจ มันเหมือนกับการเกิด จากนั้นเมื่อความคิดนั้นผ่านไป ความคิดนั้นก็ดับ เหมือนการตาย แล้วความคิดใหม่ก็เกิดขึ้น วนซ้ำไม่สิ้นสุด นี่คือสังสารวัฏที่แท้จริง ไม่ต้องไปนับชาติภพใดๆ เพียงสังเกตใจของตัวเองก็เห็นวงจรนี้ พระพุทธองค์สอนให้พิจารณาอารมณ์และความคิดเกิดดับ ทุกความรู้สึก ทุกอารมณ์ ทุกความอยากเป็นเหมือนคลื่น คลื่นหนึ่งเกิดขึ้น ลอยขึ้นสูงสุด แล้วดับไป จากนั้นอีกคลื่นก็เกิดขึ้นต่อมา เพียงสังเกตด้วยใจสงบ เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ถาวร ลองจินตนาการว่าใจของเราเป็นท้องฟ้า เมฆความคิดเกิดขึ้น ลอยไป เหลือเพียงฟ้าที่โปร่งใส อีกเมฆก็ใหม่เกิดขึ้น เกิดดับเช่นนี้ไม่สิ้นสุด นี่คือธรรมชาติของสังสารวัฏในจิตใจของเรา ทุกการเกิดและการตาย เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ทุกสิ่งจะดับไปเมื่อเหตุปัจจัยหมด การเห็นการเกิดดับนี้ ทำให้เราไม่ยึดติดกับความทุกข์ ความโกรธ ความหึง ความโลภ ความทุกข์ใจ ทั้งหมดเป็นสิ่งเกิดแล้วดับ เรายังอยู่เหนือมันในฐานะผู้สังเกต สังสารวัฏในชีวิตประจำวัน ชีวิตเราประกอบด้วยเหตุปัจจัยนับไม่ถ้วน ความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ความต้องการร่างกาย ความคิด ความรู้สึก ความคาดหวัง ความกลัว ความโลภ ความโกรธ ทั้งหมดเป็นเครื่องจักรหมุนเวียนของสังสารวัฏ ลองสังเกตวันหนึ่งของเรา เช้าเราตื่นขึ้น ความคิดแรกอาจเป็น วันนี้งานหนักจัง เรากังวล เราหวัง เราอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจ นี่คือการเกิดของความทุกข์ เมื่อพบคน ความโกรธ ความอิจฉา ความเสียใจ เกิดขึ้น เมื่อวันจบลง ความคิดเหล่านี้ดับไป แต่วันต่อมาก็เกิดใหม่ นี่คือสังสารวัฏเล็กๆ ในชีวิตเรา มันหมุนเวียนอยู่รอบตัวเรา ทุกความทุกข์เกิดจากการยึดและการปรุงแต่ง พระพุทธองค์สอนให้เราไม่ยึดติดกับเหตุการณ์ ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เราสามารถอยู่กับเหตุการณ์โดยไม่ปรุงแต่ง เหมือนนั่งอยู่ริมแม่น้ำ คลื่นมาก็ปล่อย คลื่นไป คลื่นใหม่ก็ผ่านมา เราสงบและอยู่เหนือมัน สังสารวัฏยังสอนให้เราเห็นความเป็นอนัตตา ทุกสิ่งเกิดขึ้น ไม่ใช่ของเรา ทุกสิ่งเกิดแล้วดับ ไม่ใช่ตัวเรา เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ ใจเราว่าง ว่างจากความยึดมั่น ว่างจากความอยาก นี่คือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น ทางออกจากสังสารวัฏและอิสรภาพแท้จริง เมื่อเราเข้าใจสังสารวัฏในชีวิตประจำวัน เห็นการเกิดดับ และสังเกตความปรุงแต่ง เราก้าวเข้าสู่การหยุดวงจรนี้อย่างแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่า การหลุดพ้นไม่ใช่การไปสวรรค์หรือโลกหน้า แต่คือการดับเหตุแห่งทุกข์ ดับความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น ความปรุงแต่งในจิตใจ จนแม้แต่ผู้รู้ก็ถูกละวาง นี่คือความว่างอันแท้จริง ทุกความรู้ การตระหนักรู้ ทุกการเห็นสังสารวัฏ แม้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งปรุงแต่ง ถ้าไปยึด เราก็ยังติดอยู่ การหลุดพ้นคือการวางลงแม้กระทั่งการรู้ นี่คือจุดสูงของธรรมะ การวางความเป็นผู้รู้ วางความคิด วางความเข้าใจทั้งหมด ใจจะสงบเหมือนน้ำในทะเลที่ปราศจากคลื่น เหมือนฟ้าที่โปร่งปราศจากเมฆ การปฏิบัติคือการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง สังเกตทุกลมหายใจ ทุกความคิดเกิดแล้วดับ แต่เรายังอยู่ ไม่ไปตามมัน ไม่ยึดถือมัน นี่คือความสงบเหนือวงจรแห่งสังสารวัฏ เมื่อเราเข้าใจว่าการเวียนว่ายไม่มีจุดเริ่มต้น และทุกการเกิดดับเกิดขึ้นในทุกขณะ เราจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น เราไม่ใช่ผู้ถือครอง เราเพียงสังเกตและอยู่เหนือมัน นี่คืออิสรภาพแท้จริง นี่คือจุดสิ้นสุดของวงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด แม้โลกจะหมุนไปไม่หยุด แม้ชีวิตจะมีทุกข์หรือสุข เราก็อยู่เหนือมันด้วยใจที่สงบ ไม่ทุกข์ ไม่ยึดมั่น และไม่ต้องตามหาต้นกำเนิดของสิ่งใดอีกต่อไป นี่คือธรรมะที่เชื่อมโยงกับทุกลมหายใจของเรา ทุกชั่วขณะคือโอกาสให้เราเห็นสังสารวัฏ และฝึกใจให้สงบจนในที่สุด เราจะยืนอยู่เหนือวงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ด้วยใจที่สงบและอิสระแท้จริง